วันอังคารที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ในช่วงนี้บรรดาคุณพ่อ เขตห้านะครับ ก็ได้มาเข้าเงียบที่ชะอำและในเช้าวันนี้พ่อก็ได้ร่วมบูชาขอบคุณร่วมกับบรรดาคุณพ่ออื่นๆอีก ยี่สิบสี่ ท่านนะครับ ก็คิดถึงพี่น้องทุกคน แล้วก็ได้มารำพึงไตร่ตรองถึงพระวจนะของพระเจ้าที่ประทานให้แก่ชาวเราในเช้าวันนี้ เราวันนี้เราระลึกถึงนักบุญ จอห์นที่ ยี่สิบสาม พระสันตะปาปาด้วยนะครับ ที่ได้รับการ สถาปนาขึ้นเป็นนักบุญเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน คศสองพันสิบสี่ โดยพระสันตะปาปาฟรานซิสนี่เองนะครับ ท่านได้ขึ้นเป็นนักบุญพร้อมกับพระสันตะปาปาจอห์นพอลที่สอง แต่ทว่าข้อสังเกตก็คือตามกฎเกณฑ์ของพระศาสนาจักรนั้น การที่จะขึ้นเป็นนักบุญนั้นต้องมีอัศจรรย์อย่างน้อยสองอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับบุคคลที่ไม่ได้เป็นมรณสักขีนะครับ แต่ทว่า พระสันตะปาปาพระองค์ใดก็ตาม ก็จะมีอำนาจเต็ม ที่จะพิจารณาการยกเว้นได้เสมอ ตามกฎหมายพระศาสนาจักรมาตราที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสาม วรรคที่หนึ่งนะครับ ก็ ระบุเอาไว้ว่าการแต่งตั้งเป็นนักบุญนั้น ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของพระสันตะปาปาที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในขณะนั้น และกรณีนี้เช่นเดียวกัน เนื่องจากพระสันตะปาปาจอห์น ที่ ยี่สิบสาม นั้น พระองค์แม้จะมีอัศจรรย์เพียงครั้งเดียว แต่ว่าก็สามารถที่จะเป็นนักบุญได้ เนื่องจากว่าคุณงามความดีของพระองค์นั้นได้มากมายเหลือล้น จนเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลกนะครับ โดยเหตุนี้พระสันตะปาปาฟรานซิสจึงยกเว้น อัศจรรย์อีกประการหนึ่งได้ ฉันใดฉันนั้นพ่อก็มีความหวังอย่างสูงมากทีเดียวในกรณีของบุญญาราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุง และบุญญาราศี ที่ทั้งเจ็ดที่สองคอนนั้น ก็กำลังที่จะขอให้พระสันตะปาปา ได้พิจารณาเพื่อการยกเว้น แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ต้องขอเรียนว่าอัศจรรย์ของ บุญญาราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุง ที่สัมพรานและบุญญาราศีมรสักขีชาวไทยณสองคอนทั้งเจ็ดนั้น โดยความจริงแล้ว โดยพระหรรษทานของพระเจ้าผ่านทางท่านบุญญาราศีเหล่านี้ เราก็ได้รับ อัศจรรย์มามากมายทีเดียวนะครับ แต่ทว่าอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนั้น ก็ทั้งใหญ่ทั้งเล็ก แต่ว่าอัศจรรย์ใหญ่ๆนั้นส่วนใหญ่จะเป็น ผู้เจ็บป่วยได้รับการรักษาอย่างมหัศจรรย์แต่ทว่า ยากที่จะหา นายแพทย์ที่จะยอมรับการยืนยันว่านี่เกิดจากอัศจรรย์จริงๆเพราะเมื่อมีแพทย์หลายคนก็คิดว่า ก็เกิดโดยธรรมชาติเกิดขึ้นโดยบังเอิญอะไรดังนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เราก็ไม่เป็นไรถ้าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า วันหนึ่งเราก็จะได้นักบุญในประเทศไทยอย่างแน่นอนพ่อเองก็มั่นใจไว้อย่างนั้นนะครับเราอย่าเพิ่งไป เรียกว่า เรียกว่า หรือว่าไม่ได้บอกว่าโกรธนะครับอย่าเพิ่งไปเร่งเร้าอย่าเพิ่งไปเร่งร้อนอะไรจะเกิดก็ย่อมจะเกิดตามเวลาแล้วแต่พระประสงค์ของพระเจ้านะครับแต่อย่างไรก็ตาม วันนี้ที่เราระลึกถึงพระสันตะปาปา จอห์น ที่ยี่สิบสามนั้นพระองค์นั้นชีวิตนั้น สมณสารที่สำคัญมากแล้วโด่งดังทั่วโลกนั้นก็คือ Pacem in Terris นะครับ Pacem in Terris นั้นก็คือสันติสุขจงอยู่บนแผ่นดินนี้หมายถึงว่าพระองค์นั้น ชีวิตนั้น มีพระประสงค์อย่างเดียวก็คือวอนขอพระเจ้าให้ผืนแผ่นดินเหล่านี้เกิดสันติสุขและเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่เราจะวอนขอพระสันตะปาปา จอห์นที่ยี่สิบสามเพื่อให้ สงครามอย่าลุกลามมากไปกว่านี้เลยนะครับโดยเฉพาะความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับดินแดนปาเลสไตน์นะครับเราก็ต้องวิงวอนขอพระเจ้าในวันนี้เพราะว่าเรื่องนี้มันจะลุกลามบานปลายแล้วจะทำให้ โลกเหล่านี้มีความสับสนมีความวุ่นวายมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้เราต้องสวดภาวนามากขึ้นด้วยจุดเจตนารมณ์ดังนี้เป็นต้นนะครับวันนี้ในบทอ่านที่หนึ่งที่ได้ฟังมาจากโยนา บทที่สี่นะครับซึ่งมีแค่สี่บทเองเมื่อฟังดูแล้วก็ เราจะแปลกใจเป็นประกาศกที่แลดูแปลกๆนะครับ แต่ว่า เรียกว่าเป็นเหมือนกับชาวเราทุกคนหลังจากที่พระเจ้าได้สั่งให้โยนาไปเทศ กับชาวเมืองนิเนเวซึ่งเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรอัสซีเรียนะครับอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ปัจจุบันก็อยู่แถวแถวแม่น้ำไทกริสอยู่ที่ยูเฟรติสประเทศอิรักประมาณอย่างนั้นพระสันตะปาปาฟรานซิสก็ได้เสด็จเยือนที่นี่นะครับกับผู้นำศาสนาต่างๆทีนี้ประเด็นก็คือ เมื่อ เมื่อ เอ่อโยนาได้ไปเทศน์ เอ้าสั่งให้ไปก็ไป แต่ตอนแรกไม่อยากไป เพราะว่าเป็นดินแดนของศัตรู คือตัวโยนาเนี่ยคงจะเกลียดชาวนินาเวอย่างมากทีเดียว เพราะว่าเป็นผู้ที่มีใจคอโหดร้าย เป็นมีอบายมุขมากมายจนเรียกว่าเป็นเมืองที่น่ารังเกียจมากทีเดียวที่นินิเว นะครับ แต่ว่า หนีพระเจ้าไปไม่พ้นในเมื่อพระเจ้าทรงมี บัญชาให้ไปเทศไปสอนให้เขากลับใจก็ไป เมื่อไปที่นั่นก็เทศสั้นๆนะครับ บอกให้กลับใจ ถ้าไม่กลับใจภายใน สี่สิบ วัน พระเจ้าก็จะลงโทษพวกเขา ผลตามมาก็คือ กลับใจนะครับ ชาวนินาเวนั้นตั้งแต่กษัตริย์ตั้งแต่ คนทุกชั้น ทุกวรรณะ แม้กระทั่งไปถึงสัตว์เลี้ยงทั้งหลายทั้งปวง ก็กลับใจทั้งหมดทั้งเมืองเลย ทั้งเด็กทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายกลับใจหมดประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นคน นั้นทุกคนนั้นใส่เสื้อกระสอบยอมรับว่าตัวเองได้เป็นคนบาป แต่ส่วนตัวโยนานี่สิครับ ก็ขึ้นไปบนเนินเขา แล้วก็เพื่อจะเฝ้าดูซิว่า ชาวนิเนเวนั้นจะโดนโดนลงโทษไหม เพื่อว่าอยากจะให้มันสะใจไง เพราะว่าเป็นคนชั่ว เป็นคนบาป เป็นศัตรู เพื่อจะให้สะใจก็เลยอยากจะขึ้นไป เอ่อ ขึ้นไปบนยอดเขา เพื่อจะไปสังเกตการณ์ และถ้าพระเจ้าลงโทษก็แปลว่าโยนาก็คงจะ สะใจที่เรียกว่า ว่าได้สมควรแล้วที่จะต้องโดนลงโทษ แต่เรื่องกลับตาลปัตรกัน ในระหว่างที่เฝ้ารอนั้น โยนาก็ดูแล้วดูอีกก็โกรธแค้น แดดก็ร้อน แต่พระเจ้าก็ทรงเมตตาทั้งกับตัวโยนาด้วยนะครับ พระเจ้าทรงเมตตาอย่างเหลือล้น ก็ในขณะที่แดดร้อนก็ให้เกิดต้นละหุ่งขึ้นมา ที่บังเงาทำให้ตัวโยนานั้น เฝ้ารอบนยอดเขาด้วยความสุขกายสบายใจว่าไม่โดนแดด แต่อยู่มาเพียงค่ำคืนเดียวนั่นเอง เกิดหนอนตัวหนึ่งที่พระเจ้าบันดาลให้มีเจ้าหนอนตัวหนึ่ง มันมากัดกินต้นละหุ่ง ที่ปกคลุมเงาทำให้ร่มเงาของโจนา โจนาก็โกรธแค้นอีก คือโจนาวิงวอนพระเจ้านั้น โอ้ไม่สมใจเลย ก็ขอให้ใช้ชีวิตนี้ตายไปซะยังดีกว่า แม้กระทั่งวอนขอพระเจ้า ให้ตัวเองหมดลมหายใจไปได้ซ้ำไป ก็คือเรามานั่งคิดเรื่องข้อคิดดูนะครับ บางทีในชีวิตจริงของเราเนี่ย ถ้าเรามีใครคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่า โกรธแค้น เป็นคนที่ไม่ดีที่มาทำร้ายเรา ถ้าเกิดมีอะไร กรรมตามสนองเขาพูดง่ายๆนะครับ เราก็จะรู้สึกมันสะใจดี เรา แต่ว่าหัวใจสำคัญวันนี้ก็คือ พระเจ้าทรงเมตตา ต่อตัวเราเองและต่อทุกคนที่เป็นคนบาป พระเจ้าเมตตาอันยิ่งใหญ่เลยฉะนั้นหนังสือโยนานี่เตือนสติเราไม่มีความเมตตาใดๆจะใหญ่ยิ่งเท่ากับเมตตาของพระเจ้าอีกแล้ว เพียงแต่ว่าเราเองก็ต้องดีใจด้วยสำหรับคนหนึ่งถ้าเขาเปลี่ยนสภาพชีวิต คนหนึ่งถ้าเขาเป็นคนไม่ดีแต่ว่าเขากลับใจ นี่แหละครับคือประเด็นแต่ว่า เราเราก็เองก็ต้องดีใจด้วยกับคนหนึ่งที่เปลี่ยนท่าทีชีวิตคนหนึ่งแม้ว่าเขาจะเป็นคนบาปเป็นคนชั่วแล้ววันหนึ่งถ้าเขากลับใจกลับมาสู่พระเจ้าเราก็จะต้องมีความปีติยินดีและนี่แหละก็คือเป็นภารกิจของเราแบบเดียวกันที่พระเจ้าได้บอกให้เราในฐานะที่เราเป็นคริสตชนพระเจ้าได้เป็นผู้เลือกสรรเรา พระเจ้าต้องการให้เราทำภารกิจ แต่ว่าปัญหาชีวิตของเราบางทีเราก็ความอิจฉาริษยาที่ซาตานมันเอามาใส่ไว้ให้กับเรา ฉะนั้นบางคนก็รู้สึกเหนื่อยหน่ายบางทีเราทำความดีมาตลอดชีวิตแต่เราจะมาตกระกำลำบากแต่บางคนที่ทำความชั่วมาตลอดเพียงกลับใจในวาระสุดท้ายก็ได้รับพระพรจากพระเจ้าอันนี้พระเจ้าก็ทรงเมตตาเราตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับสำหรับบุคคลที่มีจิตใจมั่นคงรักพระองค์ซื่อสัตย์ต่อพระองค์นะครับวันนี้ก็ขอให้เป็นข้อคิด สำหรับเราด้วยเกี่ยวกับเรื่องราวของโยนานะครับเป็นประกาศกที่เรา ฟังดูแล้ว น่าน่าใคร่ครวญน่าไตร่ตรองถึงชีวิตนะครับ นี่เป็นเรื่องหนึ่งส่วนพระวรสารนั้นวันนี้พระเยซูคริสต์สอนให้เราสวดภาวนาฉะนั้นหัวใจสำคัญในการสวดภาวนาก็คือบทข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลายซึ่งเราก็แปลมาหลากหลาย เรียกว่าเวอร์ชันหรือว่า หลายครั้งทีเดียวนะครับ ฉะนั้นบทภาวนาบทนี้ที่เราได้รับการถ่ายทอดมาตั้งแต่เรายังเป็นเด็กเรา เรา มาเป็นคริสตชนครั้งแรกสิ่งที่เราจะต้อง เรียนรู้นั่นก็คือสวดภาวนาตามที่พระเยซูคริสต์ทรงสอน นั่นก็คือวันนี้เวลาเราภาวนาเราก็ภาวนาด้วยความตั้งใจและด้วยความมั่นใจนะครับในพระเมตตาของพระเจ้า ขอพระองค์ได้โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดอภัยแก่ข้าพเจ้าเหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นอันนี้เราต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับเพื่อเราจะต้องขอกำลังจากเบื้องบนที่ช่วยเราให้เราได้เป็นคนที่ใจกว้าง ดุจ ดุจเดียวกับที่พระองค์ทรงเมตตาเราอย่างไรเราก็ต้องเมตตาต่อผู้อื่นเช่นนั้นนะครับและที่สำคัญ โปรดอย่าให้พวกเรานั้นเผชิญกับการผจญล่อลวงต่างๆให้เราได้พ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงทั้งร่างกายทั้งฝ่ายวิญญาณนะครับ เรื่องนี้เราก็ต้องฝากไว้กับพระเมตตาของพระเจ้าฉะนั้นวันนี้เราสวดภาวนาข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย ด้วยความมั่นใจว่าพระเจ้าพระบิดาของเราทุกคนรักเรานะครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะภาวนาเพื่อสันติสุขในประเทศที่มีความขัดแย้งกันในโลกนี้นะครับขอพระเมตตาจากพระเจ้าได้ อยู่กับชาวเราเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้แม้พ่อจะร่วมบูชาขอบคุณด้วยกันที่นี่แต่ขอให้พี่น้องมั่นใจว่าได้คิดนึกคิดถึงพี่น้องทุกคนทีเดียวที่ได้มา เข้าเงียบในที่นี้มีเวลาไตร่ตรองอธิษฐานภาวนา แล้วก็ สวดภาวนา สำหรับพี่น้องที่โดยเฉพาะผู้ที่ขอคำภาวนามามากมายเลยนะครับพ่อคิดถึงคนเจ็บคนป่วยที่อยู่โรงพยาบาล ทั้งคนหนุ่มคนสาว ไม่ว่าใครก็ตามนะครับแล้วก็วันนี้ก็คิดถึงมากเป็นพิเศษผู้ที่สูงวัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับขอให้มีกำลังใจในการเจริญชีวิต และภาวนาสำหรับ ผู้ล่วงลับนะครับโดยเฉพาะดวงวิญญาณของคุณเปาโลสมนึกนะครับและวิญญาณในไฟชำระ วิญญาณที่ไม่มีใครคิดถึงวิญญาณที่ถูกทอดทิ้ง วิญญาณของนักบวชชายหญิง และบรรดา มิชชันนารีที่มาประกาศข่าวดีในประเทศของเรา พ่อก็คิดถึง ผู้ที่มี วันคล้ายวันเกิดในวันนี้ด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณมาเรียปัทมาสุขประสาทนะครับที่ได้มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้และทุกคนนะครับ ที่วันคล้ายวันเกิดในวันที่สิบเอ็ดตุลาคม และผู้ที่เกิดในเดือนตุลาคมทุกๆท่านนะครับขอพระเจ้าได้ประทานพระเมตตาและประทานพระพรอย่างมากมาย และนอกนั้นจุดจุดประสงค์ต่างๆเจตนารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่พี่น้องต้องการภาวนานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เดือนนี้เป็นเดือน แม่พระแห่งสายประคำศักดิ์สิทธิ์ เราจึงภาวนาด้วยกันนะครับขอพระมารดานั้นได้ช่วยเราเราไม่ใช่ลูกกำพร้าเรามีแม่ อย่างแน่นอนมั่นคงนะครับขอพระแม่ได้โปรด ประทานพรให้กับเราเราสวดภาวนาสายประคำเป็นเชื่อว่าพี่น้องคริสตชนเป็นผู้ที่มีความรักความศรัทธาและมีสายประคำกันทุกๆคนนะครับขอให้การสวดภาวนาของเรานั้นบังเกิดผลกับเราในชีวิตขอพระเจ้าได้ประทานพรนะครับ อาเมน